นี่เพื่อน นายจะไปหาแมวกับฉันไหมเพื่อน นี่นายหันมานี่สิ ฉันไปหาเองก็ได้นะ เอ้ย เอ๊ะ มาสิ เดี๋ยว
ว่า
นั่นมันตัวอะไร ดูคุ้นๆ มันดูคุ้นๆไหมทุกคน นี่คือเจ้าแมวตัวใหม่ หรือไม่ใช่ตัวใหม่หรอก
ตัวที่โต
ตอนเมื่อก่อนเนี่ยเป็นตัวเล็กจิ๊ดเดียวอยู่เราไม่ได้ถ่ายให้ท่านผู้ชมดู เลยมันโตแล้วเนี่ย โตมาอย่างใหญ่ เอากินหญ้าด้วย แม่ตอนนี้ก็ไม่สนใจโลกแล้วท่านผู้ชมจะถ่ายให้ดูเลย โอ้ สวัสดีคุณ
ว่า
คุณครับ คุณอย่าตกใจนะครับ ผมจำได้นะผมเดี๋ยวนึงนะ ผมเคยเล่นจากตัวนี้ นี่เดี๋ยวรอก่อนนะ
เอ๊ะเอ๊ะ
เอ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ จำได้ตอนที่เป็นลูกแมวผมเคยเล่นกับมันโอ้โห บอกเลยว่าเป็นเจ้าป่าไปแล้ว เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนี่เดี๋ยว โอ้ไม่กล้าแล้ว <laughs> เมื่อก่อนมันวิ่งอย่างเร็วอะมันวิ่งกระโจมไม้เลยทุกคนแต่ว่าตอนนี้ไม่กล้าต้องไปหาไม้ยาวๆมันมาจะงาบมือ ฮันนะเดี๋ยวผมไปหาไม้ยาวๆก่อนนะตัดต่อก่อนผมเจอไม้ยาวๆแล้ว เดี๋ยวดูนะ
ทำไม อยู่
เรามันจะเอาแล้วไง สู้มันกัน เฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วทุกคนเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วทุกคน เฮ้ยมันเอาอะ จับไว้ทุกคน แบบโอ๊ยเดี๋ยว โอ้โหเมื่อกี้ขัดข้องหน่อย
แมวบอกว่าอะไรของไอ้กันวะ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยว ดูได้ทุกคน เฮ้ย ขยับไปได้ไง ขยับไปได้ไง เข้าไปแล้ว เดี๋ยวเรามาสำรวจบ้านด้วยนะ เราจะมาสำรวจบ้านด้วยไม่ได้แค่ดูแมว หลังจากที่ EP ก่อนให้ดูแต่แมวไม่ได้สำรวจบ้านเลย มา นี่ก็คือส่วนนี้ โอ้โหยาลกเลย ไม่ได้มาบ้านนี้เป็นปีเลยนะ วางรองเท้าก่อน และนี่ก็คือบ้าน เฮ้ยตุ๊กแกออกไปจากที่นี่ดีกว่า เดี๋ยว ทุกคนเห็นนู่นไหม เดี๋ยวก่อน
เฮ้ยแกล้งนะ เฮ้ย
ขอวางกล้องก่อน ขี้เกียจถือกล้อง เอาเผลอปิด iPad เดี๋ยว อันนึงนะขอเปลี่ยนมุมกล้องได้ไหมเนี่ย นี่ ทุกคน และนี่ก็คือแมวที่ไม่ยอมไปไหน
นี่นี่อ่ะ
นี่คือปัจจุบันนะเมื่อก่อนเขาชอบเล่นนี่ดูทุกคนดู นี่เขาเอาแล้ว
ยืนแมวยืน
ทุกคนเอาแล้ว นี่คือเมื่อก่อนฮะเมื่อก่อนเขาก็เป็นอย่างนี้แหละ ตอนที่เป็นลูกแมวมันก็เป็นอย่างเงี้ย ชอบกัดไม้นะ
เกอร์ทำไมเนี่ย เกอร์ อันนี้ที่ อีกตัวล่ะ
นอน
ไหน
อีกตัวอยู่นี่ทุกคน
บลิ
เดี๋ยวขอซูมก่อน นี่ ซูมได้แค่นี้วะ
ไหนเงินพันด้วยเลย
ไม่มี
อู้ซูมไปซูมมาไปเดี๋ยวก็ซูมเยอะเกินไป
ซื้อรถตัดหญ้าวะ รถกูสั่งเข้าไปแล้วเนี่ยไม่มีตังค์เหรอ
ลดกัน เราไปเดินดูเพื่อนเรากัน นี่ นาย มัวแต่เล่นอย่างนี้ไม่ได้นะ